พี่ชีจะทำให้น้องๆนะคะเป็นผู้นำในการเล่นแอป TikTok ก่อนใครเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับ Archii Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ชีก็มีสาระดีๆมาฝากน้องๆอีกแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ชี confirm นะคะว่าดีมากๆเลย วันนี้พี่ชีจะมาแนะนำแอปใหม่ค่ะ แอปนี้ค่ะ มาดิ มานะคะ แอปนี้นะคะพี่ชีไม่มั่นใจนะว่าจริงๆแล้วมันอ่านว่าอะไร แต่เราสามารถอ่านในแบบที่เราเข้าใจได้นะ พี่ชีจะเรียกมันว่า doupai ละกัน DOUPAI นะคะ แอป doupai นะคะ โอเค ไม่ว่าใครจะอ่านยังไง แต่เอาเป็นว่าเข้าใจก็แล้วกันว่ามันคือแอปนี้แล้วกันนะคะ แอปนี้ดียังไงเอ่ย เดี๋ยวพี่ชีจะพาน้องไปรู้จักกับแอป doupai นะคะเจ้าแอป doupai ตัวนี้นะคะ จะทำให้เราเล่น TikTok ได้แบบว่าเจ๋งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำคลิปจากแอป doupai แล้วเอาไปอัปโหลดใน TikTok นะคะ เพื่อนๆจะไม่มีทางรู้ว่า เฮ้ย เธอใช้เอฟเฟกต์อย่างนี้ได้ไงหรือว่าเธอเอฟเฟกต์แบบนี้เอามาจากไหนประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็คลิปของเราเนี่ยจะไม่ซ้ำใครเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คนอื่นเขายังไม่โหลดแอป doupai นะคะ เรารีบไปโหลดกันเลย โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าโหลดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเข้าใช้กันเลยค่ะ พอเราเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ มันอาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่แรงขึ้นนิดนึงนะคะ เนื่องจากมันเป็นคล้ายๆกับแอปตัดต่อวิดีโอนะคะ เป็นแอปที่ทำคลิปวิดีโอ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่แรงมากขึ้นนะคะ พอเข้าไปปุ๊บนะคะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะน้องๆเราจะเห็นแถบบนสุดนะคะ มีแต่ละหมวดให้เราเลือกนะคะ อันแรก feature นะคะ feature เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรวมหลายๆอย่างนะคะ มาไว้ในหน้านี้ feature เด่นๆนะคะ เราก็ลองเล่นดูแต่ละอันแต่พี่ชีจะแนะนำไปแต่ละหัวข้อก่อนนะคะ ไปอันที่2ค่ะ beat ค่ะ beat เนี่ยมันก็จะมีทั้งของใน feature นะมาอยู่ในนี้ด้วย อันที่3เอฟเฟกค่ะเอฟเฟกนะมันก็จะมีเอฟเฟกหลายๆอย่างเข้ามาอีกนะคะ เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป อย่างอันนี้ก็จะเป็นภาพที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆรูปเราอยู่บนบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่หน้าตึกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นรูปเรา อันสุดท้าย doupai Face นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเอาหน้าเราไปทำคล้ายๆกับภาพแอนิเมชันนะคะ เป็นแบบคนเต้นหรือว่าเป็นแมวเป็นนู่นเป็นนี่ อย่าเพิ่งรีบไปโหลดใช้นะคะ ฟังพี่ชี้ก่อนนะ มันมีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้ คลิปไหนก็ตามนะคะที่เขียนคำว่าพรีเมียมตัวหนังสือเล็กๆนะคะสีแดงเขียนว่าพรีเมียมนะคะแปลว่าเสียตังค์นะคะน้องๆอย่าเผลอไปกดใช้ล่ะแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะแปลกหรือว่าแตกต่างนะคะอยากจะทำคลิปที่แตกต่างจะเสียตังค์พี่ชีก็ไม่ว่านะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยมีงบประมาณนะคะสามารถเลือกอันที่มันเป็นพรีเมียมก็ได้เพราะว่ามันจะพรีเมียมสมชื่อเลยนะคะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่ชีจะลองมาเล่นให้น้องๆดูอันหนึ่งนะคะในหน้าฟีเจอร์ อันแรกเลยอันขวามือที่มันฟรีนะคะกดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะมันก็จะแบบเฮ้ยมันเหมือนเอฟเฟกต์ MV ที่อยู่ใน TikTok เราเลยน้องๆคนไหนนะคะที่ไม่มีเอฟเฟกต์ MV นะคะพี่ชีดีใจกับน้องๆด้วยนะคะน้องๆจะมีเอฟเฟกต์ใช้แล้วนะคะไอตัวนี้ คือมันจะเป็นภาพที่แบบว่าพุ่งลงมาพรึบพรึบพรึบอย่างนี้นะคะมันอยู่ใน MV ใน TikTok นะคะถ้าใครไม่มี MV นะมาใช้ตัวนี้ได้เลยโอเคมาลองเล่นกันตัวแรก Create นะคะกด Create เข้าไปกดสร้างนะคะสร้างวิดีโอ เสร็จแล้วเขาก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเยอะแยะไปหมดนะคะให้เราเลือกรูปใส่ค่ะจะใส่ตรงไหนกดบวกข้างบนนะคะ บวกนะคะ นี่ด้านล่างนะคะเขาบอกว่าให้ใส่รูป ได้สูงสุด27รูปนะคะเราพยายามใส่รูปให้ได้มากที่สุดถ้าเขาบอกว่าให้ใส่รูปได้27รูปแปลว่าเราควรจะใส่รูปให้เยอะเข้าไว้นะคะประมาณมากกว่า10หรือว่าถ้าได้20ยิ่งดีภาพน่าจะสวย คลิปน่าจะสวยมากๆเลยนะคะถ้าเราใส่คลิปเยอะๆเดี๋ยวพี่ชีจะลองเล่นให้ดูนะคะพี่ชีอาจจะต้องหารูปนิดนึงเพราะว่าลบรูปไปแบบเยอะมากนะคะ ก็จะมีแต่รูปเก่าๆนะน้องๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ15รูปแล้วนะคะมาลองดูแล้วกันกดโอเคเลยแล้วรอสักครู่นะคะเขากำลังประมวลผลคลิปให้เราอยู่ค่ะ นี่นะคะเท่าที่พี่ชีใส่มานะ15รูปทำได้3ฉาก ซึ่งทั้งหมดมันมีประมาณ5ฉาก5เซตของเขานะคะเราลองกด next ดูนะคะปึ๊บนะคะรอแป๊บเดียวโอ้โหหมุนเร็วมาก น้องลิงของเรา เปิดเพลงไปด้วยนะ เนี่ยนะคะน้องๆพี่ชีแนะนำให้น้องๆใส่รูปให้ได้เยอะที่สุดนะคะมันจะสวยมากๆเลย พี่ชีเห็นแล้วยังชอบเลยอะแถบด้านล่างนะคะน้องๆก็สามารถมาปรับได้วอลลุ่มนะคะก็คือเสียงนะคะอยากให้เสียงมันเสียงดังเสียงเบา นะคะ พี่ชีก็เลือกเสียงดังสุดละกัน <laughs> Music Library ก็คือคลังเพลงนะคะ เลือกเพลงได้ด้วยอ่ะ เจ๋งมากๆเลย สมมุตินะคะ อันนี้แอบบอกความลับนะ ถ้าน้องๆเอาเพลงของในแอปเนี้ยนะคะ ใส่ไว้ในคลิปของเรา แล้วเราเอาคลิปนั้นอะไปอัปโหลดใน TikTok นะคะ เพลงนั้นอะจะขึ้นชื่อเรา น้องๆลองไปทำดูนะคะ เสร็จแล้วเวลาคนอื่นนะคะ มาเล่นเพลงนี้ต่อจากน้องๆนะคะ น้องๆก็จะได้เป็นคลิปแบบ original อ่ะ เป็นคลิปต้นฉบับเลยนะคะ ซึ่งเป็นคนแรกที่ใช้เพลงนี้อ่ะ ลองไปเล่นกันดูนะคะ มีใครอยากจะเป็นเจ้าของเพลงบ้าง ใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือเขาอ่ะจะเอาเพลงจากแอปอื่นๆนะคะ ใส่ลงไปในคลิปก่อนที่จะอัปโหลดลงไป แค่นี้เพลงนั้นก็จะเป็นชื่อเราแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการใส่เพลงนะคะ นอกนั้นนะคะก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ มากมายเลยนะคะ น้องๆลองไปกดดูนะ บางอันนะเราต้องดูให้ดีว่ามันเสียเงินหรือเปล่านะคะ อย่าไปกดมั่วซั่วกดไปเรื่อยนะคะ ต้องอ่านให้ดีๆก่อนนะคะ หรือถ้าหากว่าไม่มั่นใจอันไหนอะพิมพ์มาถามพี่ชีก็ได้นะคะ มาทักในคอมเมนต์ใน TikTok หรือว่าทักมาในคอมเมนต์ YouTube ก็ได้นะคะ พี่ชีอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ โอเค อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแรกเท่านั้นนะ เดี๋ยวพี่ชีไม่ save นะคะอ๋อถ้าใครทำเสร็จแล้วอ่ะก็ให้กด save ออกไปนะคะ คลิปนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องเรา แล้วเราก็เอาคลิปนั้นนะคะ ไปอัปโหลดลง TikTok ได้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูอย่างอื่นอีกนะคะ มาดูเอฟเฟกต์ละกัน เมื่อกี้พี่ชีเห็นที่แบบว่าอ๋อไม่ใช่เอฟเฟกต์เป็น doupai Face นะคะ นี่ที่แบบใส่หน้าเรานะคะ แล้วก็เต้นเต้นนะ เราเลือกอันที่มันไม่ได้ติดคำว่าพรีเมียมละกัน เดี๋ยวนะมันพรีเมียมหมดทุกอย่างเลยอะมีอันแรกอะที่ไม่พรีเมียม Thai Magic Dance นะคะ อ๋อ เป็นแบบเขาบอกเป็นรำไทยนะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กดสร้างเลยนะคะ create กดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันต้องดาวน์โหลดนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่เคยใช้เอฟเฟกต์นี้มาก่อน แต่ก็ไม่นานนะคะ ให้เราแตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง ก็จะมีคำสั่งขึ้นมาถามว่าจะ take picture หรือว่าจะ import รูปเข้ามา เดี๋ยวพี่ลองถ่ายรูปแล้วกัน take picture นะคะเอาหน้าสดเราตอนนี้เลยนะคะพี่ชีได้หน้านี้แล้วนะ <laughs> ลองมาดูกันนะคะ แปว โอ้โห หน้าตาเราสามารถใช้2นิ้วของเรานะคะ ขยายหรือว่าหุบรูปเราได้นะคะ เอาที่แบบว่าตามที่เราสบายใจสะดวกเลยนะคะพี่ชีว่าหน้าตาอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ กด next ค่ะ รอสักครู่นะคะ ไม่ถึง10วินาทีจริงๆ แป๊บเดียวมาแล้ว ตลกอ่ะ <laughs> คือแบบขำอ่ะ ฉันกด save ก่อนละกัน ฉันชอบ แต่เดี๋ยวนะมัน <laughs> กด save ก่อน save แล้วนะคะ หลังจากนั้นมันจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมาเรากดปิดนะคะ กด close ไปเลยนะ หลังจากนั้นก็กดคำว่า done ค่ะ done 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 ไม่ใช่ done นะ done เสร็จแล้วนะ คลิปก็จะมาอยู่ในเครื่องเราแล้วนะคะ 15 วิ เพลงอะไรอะตลกอะอ่ะ โอเค กลับไปที่แอป doupai ใหม่นะคะ มันอาจจะมีโฆษณานิดนึง เราอย่าไปโมโหหรือว่าอย่าไปอะไรนะคะ เพราะว่าเราอะต้องการที่จะใช้แอปเขาฟรีนะคะ ก็ย่อมต้องดูโฆษณาเป็นเรื่องปกตินะคะ กดกากบาทออกนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ชีจะลองเข้ามาดูที่ beat นะคะ ข้างบนที่เป็น beat นะคะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ มันมีคำว่า date bait ลองเข้าไปดูดีกว่า เราสามารถดูตัวอย่างได้จากคลิปที่เขาขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะพี่ชีเดาว่าเราจะต้องใส่รูปลงไปนะคะ รูปของเราเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวหนังสือเนี่ยโผล่ขึ้นมา ซึ่งตัวหนังสือตัวนี้มันเป็นเนื้อเพลงอยู่แล้วนะคะ น้องๆลองไปค้นหานะมันมีหลายเพลงมากๆ พี่ชีลองนั่งเล่นแล้วนะมันมีหลายอันเลยที่น่าสนใจนะคะ มันคือเอฟเฟกต์ในการทำคลิปวิดีโอที่แบบเจ๋งมากๆเลย น้องๆลองไปเล่นกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาถามว่าแก อันนี้มันคืออะไร แกทำได้ยังไง เอฟเฟกต์นี้มันอยู่ไหนอะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ลองไปเล่นกันดูนะคะ พี่ชีจะทำให้น้องๆนะคะ เป็นผู้นำในการเล่นแอป TikTok ก่อนใครเลยนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ชีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชีหาสาระดีๆมาแบ่งปันน้องๆอีกนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย